ใต้แสงไฟ ไม่มีเธอ ตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นที่บ้านนา เสียงไก่ขันแว่วมากับสายลมเย็นยามเช้า ปลุกให้กริชหนุ่มชาวไร่วัยยี่สิบต้นนนตื่นขึ้นจากเตียงไม้ไผ่ในบ้านหลังเล็กที่ปลูกอยู่ริมทุ่งนา เขายืดแขนแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ละอองแดดแรกของวันสะท้อนลงบนผืนนาข้าวที่เพิ่งออกรวง เป็นภาพคุ้นตาที่เขาเห็นมาตลอดชีวิต แต่วันนี้มันรู้สึกต่างออกไปเพราะมันคือวันสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นภาพนี้ในฐานะลูกชาวนา กริชตื่นแล้วบ่เสียงของแม่เรียกมาจากใต้ถุนบ้าน เขาตอบรับเบาๆแล้วลุกขึ้นเก็บสัมภาระเล็กๆของตัวเองลงในกระเป๋าผ้าใบเก่าเสื้อผ้าไม่กี่ชุด สมุดบันทึกเล่มหนึ่ง กับเงินเก็บที่แม่ยัดใส่มือเขาเมื่อคืนเอาไว้เผื่อต้องกินข้าวคนเดียว แม่พูดแล้วน้ำตาไหล อีกฝั่งของหมู่บ้านมาลาลูกสาวเจ้าของร้านของชำก็กำลังจัดของใส่กระเป๋า เธอไม่ได้ร่ำรวย แต่ครอบครัวเธอก็มีมากพอให้เธอเรียนจบมัธยมปลาย ต่างจากกริชที่ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ม สามเพื่อมาช่วยทำนา แต่แม้ความต่างในพื้นฐานชีวิตจะมีอยู่ เธอว่าหัวใจของทั้งสองกลับใกล้กันเสมอ มาลารู้จักกริชมาตั้งแต่เด็ก โตมาด้วยกัน วิ่งเล่นในทุ่งนา อ่านหนังสือใต้ต้นมะม่วงหลังวัด และฝันถึงชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกันทุกคืนนาง มึงคิดว่าข้างนอกมันจะดีจริงไหม มาลาถามในคืนก่อนเดินทาง ไม่รู้ แต่กูรู้ว่า ถ้าอยู่ที่นี่ ชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปกริชตะอบพร้อมรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง รุ่งเช้าวันเดินทาง รถสองแถวจากตัวอำเภอวิ่งผ่านถนนลูกรังที่ทอดยาวไร้ปลายทาง มาลากับกริชนั่งเบียดกันบนเบาะไม้ กริชถือกระเป๋าของมาลาไว้บนตัก ขณะที่เธอพิงหน้าต่างมองต้นไม้ริมทางอย่างเงียบๆ เราจะไปอยู่หอพักในเมืองที่พี่อิ๋วแนะนำให้ก่อน แล้วหางานออกข้างหน้าเนื้อมาลาพูดเสียงเบา อืมกริชชดอบสั้นๆ แต่แววตามุ่งมั่นนาง ทั้งคู่ไม่เคยไปไกลกว่าตัวอำเภอ วันนี้พวกเขากำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยผู้คน ความวุ่นวาย และความไม่แน่นอน เมื่อถึงกรุงเทพมหานครรถโดยสารจอดตรงข้างหมอชิต ทั้งสองคนยืนงงๆอยู่ท่ามกลางคลื่นคนที่เดินสวนกันอย่างไม่ขาดสาย มาลาถือโทรศัพท์ที่พี่อิ๋วฝากเบอร์หอพักไว้ เธอโทรหาเจ้าของหอแล้วนั่งแท็กซี่ไปยังซอยเล็กๆในย่านชุมชนแออัด หอพักหลังเก่าที่พวกเขาเข้าพักเป็นตึกแถวสามชั้น ชั้นล่างเป็นร้านขายของ ส่วนสองชั้นบนคือห้องพักแบบห้องแถววละไม่ถึงสิบตารางเมตร พวกเขาเช่าอยู่ด้วยกัน แบ่งพื้นที่นอนด้วยผ้าม่านผืนเดียววิทยุ มันไม่ได้สบาย แต่ก็พอเริ่มต้นได้เนื้อมาลาพูดอย่างพยายามให้กำลังใจจังหวัดกฤษพยักหน้า แม้ในใจจะรู้สึกอึดอัดแต่ก็พยายามกลืนความรู้สึกนั้นลงไป วันถัดมา พวกเขาเริ่มออกเดินหางานในตลาดงานละแวกนั้น กฤษสมัครเป็นคนงานก่อสร้างในไซใกล้ห้องเช่า ส่วนมาลาได้เป็นแม่บ้านในร้านอาหารเล็กๆ วันทั้งวันผ่านไปอย่างเหนื่อยล้า พอกลับถึงห้อง กฤษชดอดเสื้อเต็มไปด้วยคราบซีเมนต์ มาลาก็นั่งซักผ้าด้วยมือเปล่าหน้าห้องน้ำที่รวมกันทั้งชั้น กินอะไรมาหรือยัง เขาถามมาลา ซื้อข้าวต้มไข่เค็มมา แบ่งกันกินนะ เธอตบาด ทั้งสองนั่งกินข้าวอยู่ข้างๆกันโดยไม่ได้เปิดไฟใหญ่ มีเพียงไฟหลอดเล็กส่องสลัดวาวใต้เพดานนาง แม้จะลำบาก แต่หัวใจของทั้งสองยังเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆ ถ้าเราผ่านพ้นไปด้วยกันได้นะกริชเราจะไม่ต้องกลับไปลำบากอีกมาลาพูดพร้อมจับมือเขาแน่นาง อืม กูสัญญา กูจะไม่ทิ้งมึงไว้คนเดียวกริชตะอบพร้อมยิ้มบางๆทว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่า เมืองใหญ่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่คำว่าหวังให้กับทุกคนเสมอไป กริชและมาลา จะต้องพบเจอกับอะไรในเมืองใหญ่ ชีวิตของเขาและเธอจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ใน ใต้แสงไฟ ไม่มีเธอ ตอนที่สอง